โอเค ทีนี้ผมอยากจะลอง mod หนึ่ง นะ อันนี้เป็น mod ที่ มีคนขอมาในโพสต์เนาะ แล้วผมแบบว่า ไปเห็นตอนนั่งเล่นอ่ะ มันน่าสนใจมากเลย เพราะฉะนั้นผมกะว่าจะเอามาเล่นดู เพราะฉะนั้น mod มันชื่อว่า mod มันชื่อว่า อะไรว่าแป๊บหนึ่งนะ mod มันชื่อว่า No More Innocence เนาะ โอเค โอเค ตอนแรกอ่ะผมงง เพราะว่าส่งเป็นไฟล์อะไรมาไม่รู้ ทีนี้ผมน่าจะต้องมาตรงนี้ เห็นจอเนาะ โอเค เห็นนะทุกคนน่าจะเห็น น่าจะเห็นแหละ อยู่ไหนวะ โฟลเดอร์ นี่ไง ปึ๊บ โอเค อันนี้ I know what grammar is. I ain't no English teacher but people this chat don't know grammar อย่าไปเป็น grammar Nazi เลยครับผม เชื่อผมเถอะ มันถ้าตราบใดที่สื่อสารได้ก็คือ อันนั้นคือโอเคแล้วครับผม <laughs> What I can see that you have OBS open เขาบอกว่าฉันเห็นนะว่าคุณมีเปิด OBS ไว้อะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลครับ แม่ เกิดเหตุไม่น่าคาดฝันขึ้น ใครก็ได้ที่อยู่ในไลฟ์ที่แล้วอะเอาอันเนี้ยลงไปหน่อยดิ เอาไลฟ์เนี้ยลงไปหน่อยดิ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ คือ mod มันแกล้งผมอะ สวัสดีครับ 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 mod มันปิด OBS ผมอะแล้วมันตัดไลฟ์ผมให้ผมเป็นอีกคลิปนึงเลยอะ What the heck mod แม่งเกรียน mod แม่งเกรียนแล้วผมแบบต้องมาใหม่เนี่ย ผมต้องมาทำอะไรนู่นนี่นั่นใหม่เนี่ย โอ้ ไอ้ mod เวรแล้วผมเสียคนดูไหมเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพลุชาครับผม โอเค โอเค มีคนแชร์ผมลงใน Discord ให้ผมแล้ว ขอบคุณมากครับ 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 mod แม่งปั่น ปั่นจริง ปั่นมาก โอเค ทีนี้ผมจะกลับเออย่างนี้เนาะ โอเค มารอบนี้มึงหนีกูไม่พ้นละ mod แม่งส้นตีน มา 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 เสียเวลาฟรีไหมเนี่ยผมเนี่ย มันเป็นไปตามอย่างนั้นไงคะเรายังรอดสวัสดีครับสวัสดีคนทั้ง27คนครับเนี่ยมันทำคนดูผมหาย mod เนี่ยโอ้อะไรวะ You haven't seen nothing yet. โอ้ยมันคิดว่ามันจะทำอะไรในคอมผมก็ได้เหรอ โอ้ mod MNF เดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย โอ้โหแล้วมันเสือกเป็น up scroll ด้วยไม่ใช่ down scroll ด้วย โซนิกมันโคตรน่ากลัวเลยมันใช่โซนิกหรือเปล่าด้วยซ้ำผมยังไม่รู้เลย มันเหมือนแบบไอตัวแมงสาบจากเทอราฟอร์มา That shortest live stream you ever did? Yeah, I guess. เดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผม ทำไฮไลท์แต่ละ mod ไม่เดี๋ยว ผมคงไปเปลี่ยนปกให้แหละเพราะว่าแบบมันตัดเอาออกจากกันเลยอะ ไอ้ mod เวนเอ้ย จู่ๆก็แบบปิด OBS ผมแล้วก็ตัดไปเฉยๆเลยอะ อะไรวะแกไม่มีสิทธิ์ปิดไลฟ์ของฉัน ว่าอันตรายงั้นเลยมันไม่ใช่โซนิกเหรอมันคือตัวอะไรอ่ะมันคือไอตัวจากเทอราฟอร์มา มันชื่อ No More Innocence มั้งนั่นชื่อมันเลยเหรอ เอา ฮะเวะ กำลังตามหา Windows User PC อยู่เหรอ ฮะ มันหายไปแล้ว วะ มันบอกว่าฉันจะเปลี่ยน มาอย่างในนี้ ฮะ อะไรอ่ะ แล้วเริ่มอะไรจาก wallpaper แกก่อนเหรอ ฮะ wallpaper ผมเป็นอันเนี้ย เออ แล้วเขาบอกว่ากูจะเอา taskbar ไปด้วย ทีนี้แกก็เล่นต่อได้ละ เล่นไรอ่ะ มันกำลังคุยกับพี่อยู่ เต็มที่เลยครับ โอ้ อย่าเลื่อนลงเรื่อยๆสิวะ เฮ้ยเป็นมอดที่โคตรส้นตีน เออมึงนี่นะมึง ไม่เอาอีกแล้วได้ไหม <laughs> มันน่ากลัวแล้วแบบ ดูดิ คุณดูเมาส์ดิเมาส์วิ่งอยู่นั่นน่ะ ผมหวังว่าเขาจะเปลี่ยนคืนให้นะหลังจากเล่นมอนนี้จบแล้วอะ ลาก่อน ถ้ามึงปิดคอมกูนะ ถ้ามึงปิดคอมกูนะ ถ้าปิดคอมผมนะ โอเคเขาลาก่อนเขาไปแล้ว เขาไปจริงเปล่า เขาเปลี่ยนเมาส์ผมด้วย คือเมาส์ผมมันเป็นอย่างเงี้ยไปแล้วอ่ะ มันจบแล้วใช่ไหม มันหมดแล้วใช่ไหมมอดเนี้ย มันจบแล้วใช่ไหมมอดเนี้ย คือผมเปลี่ยนวอลเปเปอร์คืนได้ไหมแล้วแบบเมาส์ผมเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย What the ฮะ ผมต้องทำยังไงอะ ทำไมเมาส์ผมเป็นเงี้ย พี่เข้าเกมอีกรอบไม่ได้ด้วยหรอ อ่ะไหนลอง เข้า เออมึงโอเคขึ้นมาสองอันเลยมึงคิดว่ากูจะให้มึงเล่นอีกรอบเหรอ อ่ะฮะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ไม่อย่าเล่น คิดว่าจะให้เล่นอีกรอบเหรอ บ๊ายบาย เขาปิดเกมจริงๆด้วยเล่นไม่ได้ละ เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้จริงๆอ่ะว้าว ว้าวนั่นเป็น mechanic ที่เจ๋งที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่น FNF มาเลยนะนั่นอ่ะ แบบ เจ๋งจริงๆอ่ะ อะไรวะ mod อะไรไม่รู้อ่ะโอเคเดี๋ยวผมทำอันนี้เป็นไฮไลท์มาให้แล้วกันนะ คลิปเนี้ยไอของ mod เนี้ยเดี๋ยวผมทำเป็นไฮไลท์ไว้ให้แล้วกัน เพราะผมชอบมากส่วนตัวนะรู้สึกชอบแบบที่เขามาเล่นกับจอผมเล่นอะไรเงี้ยแต่แบบ ข้างหน้าไม่เอาแล้วนะแล้วเมาส์มันน่ากลัวมากเลยคุณดูเมาส์ผมดิแบบโอ้อะไรวะเนี่ยผมเปลี่ยนคืนได้ที่ไหนเนี่ย control panel ผมอยู่ไหนเนี่ย